ครับทางการฟิลิปปินส์เปิดเผยในวันจันทร์ว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพฟิลิปปินส์คือหนึ่งในผู้ที่อยู่บนเรือลำที่ถูกเรือรักษาการชายฝั่งของจีนยิงน้ำแรงดันสูงเข้าใส่และพุ่งชนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพร้อมเรียกร้องการกระทำดังกล่าวของจีนระบุว่าเป็นการยกระดับความตึงเครียดอย่างรุนแรงด้วย ทางการกรุงมะนิลากล่าวหาเจ้าหน้าที่รักษาการชายฝั่งของจีนว่าใช้หัวฉีดน้ำแรงดันสูงยิงใส่เรือเติมเสบียงของฟิลิปปินส์หลายลำสร้างความเสียหายต่อเครื่องยนต์ของเรือลำหนึ่งและตั้งใจพุ่งชนเรืออีกลำหนึ่งในบริเวณพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ครับ พลเอกโรเมโร บราวเนอร์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพฟิลิปปินส์กล่าวทางสื่อวิทยุของฟิลิปปินส์ในวันจันทร์ว่าตนอยู่บนเรือลำที่ถูกยิงน้ำใส่และถูกพุ่งชนแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดและไม่เชื่อว่าทางฝ่ายจีนรู้ว่าตนอยู่บนเรือลำนั้นครับอย่างไรก็ตามโจนาธานมาลายาโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติฟิลิปปินส์แถลงข่าวในวันจันทร์ว่านี่เป็นการยกระดับความตึงเครียดอย่างรุนแรงในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐบาลจีน ทั้งฟิลิปปินส์และสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญมีคำแถลงประณามการเผชิญหน้าล่าสุดใกล้กับสันดอนเซคันด์โทมัสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะสแปรดลีย์ซึ่งเรือของกองทัพฟิลิปปินส์หลายลำต้องเข้าอารักขาเรือที่ทำหน้าที่ขนส่งเสบียงนะฮะให้แก่ทหารฟิลิปปินส์ที่ประจำการบนเรือลำหนึ่งในบริเวณนั้น ทางฟิลิปปินส์เผยว่าเรือจีนได้ฉีดน้ำแรงดันสูงจนสร้างความเสียหายต่อเครื่องยนต์ของเรือส่งเสบียง ML คารายานของฟิลิปปินส์จนไม่สามารถใช้การได้รวมทั้งสร้างความเสียหายต่อเรืออารักขา BRP Cabra ด้วยขณะที่เรืออีกลำหนึ่งถูกพุ่งชนอย่างแรงแต่ก็ยังสามารถเดินหน้าปฏิบัติการภารกิจส่งเสบียงต่อไปได้ครับรัฐบาลฟิลิปปินส์ได้เรียกตัวทูตจีนประจำกรุงมะนิลาเข้าพบเพื่อยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการต่อการกระทำของจีนในทะเลจีนใต้ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปินส์ระบุว่าเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพการจัดระเบียบและความมั่นคงครับทางด้านกระทรวงการต่างประเทศจีนเปิดเผยในวันจันทร์เช่นกันครับว่าได้ทำการประท้วงอย่างเป็นทางการต่อฟิลิปปินส์สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์เช่นกันครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนเหมาหนิงแถลงว่าเรือฟิลิปปินส์เพิกเฉยต่อคำเตือนของจีนและยังคงดึงดันที่จะเข้าสู่น่านน้ำบริเวณสันดอนเซคันด์โทมัสพร้อมยืนยันว่าจีนกระทำการอย่างเป็นมืออาชีพใช้เหตุผลและถูกต้องตามกฎหมายด้วยโฆษกจีนยังขอให้ฟิลิปปินส์ยุติสิ่งที่บอกว่าเป็นการละเมิดและยั่วยุทางทะเลรวมทั้งหยุดการโจมตีและกล่าวหาจีนโดยไม่มีหลักฐานด้วยครับ